นี่คือ EP 2 นะครับ หมายนี้นะครับ ผมจะงมกับพี่ชายผมไปไกลมากเลยนะครับ ประมาณเบ็ดเสร็จแล้วเกือบ 10 กว่ากิโลเมตรนะครับ
นู่นทุกคนแบบไกลมาก
เป็นระยะไกลมากเลยครับ ที่ผมและหมายนี้เป็นหมายแรก
บรรยากาศ วังเวงมากเลยค่ะทุกคน ดูดิ อันนี้เป็น หมายที่เราแบบที่กบแบบกลัวมากนะเวลามางมกับสันนะ
นี่คือ EP 2 นะครับ หมายนี้นะครับ ผมจะงมกับพี่ชายผมไปไกลมากเลยนะครับ ประมาณเบ็ดเสร็จแล้วเกือบ 10 กว่ากิโลเมตรนะครับ
นู่นทุกคนแบบไกลมาก
เป็นระยะไกลมากเลยครับ ที่ผมและหมายนี้เป็นหมายแรกที่ผมเพิ่งเคยงมครั้งแรก เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ EP 2 ของเราวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะจะเข้าไปดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ใครดูจากจังหวัดไหนบ้างคอมเมนต์กันมาแล้วฝากกดแชร์น้องด้วยครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
บรรยากาศวังเวงมากเลยค่ะทุกคน ดูดิ อันนี้เป็น หมายที่เราแบบที่กบแบบกลัวมากนะเวลามางมกับสันนะ
เอาลึกมากเลย
ได้แล้วค่ะทุกคน
ท่านผู้ชม อันนี้ระยะทาง 10 กิโลเมตรเนี่ย คือผมจะตัดคลิปให้มันสั้นที่สุดนะ ผมบอกก่อนนะ ไม่ใช่แบบว่าเห็นแบบคลิปผมจับได้ไม่ใช่นะครับ บางที100 เมตร 200 เมตรได้ตัวหนึ่งก็มี แต่ 10 กิโลเนี่ยใช้เวลางมประมาณกลับบ้านประมาณ ตี 4 ตี 5นี่เป็นเวลา 3 ทุ่มใช้เวลากี่ชั่วโมงคิดดูนะครับผมจะตัดย่อให้มันมาใกล้ๆได้กุ้งนะครับ เพื่อการเสียเวลาขออนุญาตงมต่อครับเพราะมันไกลมาก
ยาวๆค่ะทุกคนไปนู่นเลยอะ
แล้วน้ำเชี่ยวด้วย
นู่นทุกคนแบบแล้วมันโค้งไปอีกนะ
ใช่อ่ะ
ไปค่ะ อ้าวได้แล้วค่ะทุกคน
โอ้ย
ตอน
น้ำแรงมาก
นี้คือน้ำแรงนะทุกคนนี่ก็ ไซส์นี้ก็จะประมาณ
8
ก็สวยค่ะทุกคน แต่ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างสัน
น้ำแรงและขึ้นสูง
น้ำแรงมากโต้น้ำก็คือแบบไม่ไหว
ข้างนี้แทบปิว ตอนนี้ที่ยืนประมาณแค่นี้แต่ถ้าหลุดไปเนี่ย2 เมตร 3 เมตรยัง8 เมตรยัง10 กว่าเมตรมันเป็นหน้าผา อ่ะโอเคไม่การเสียเวลางมต่อ
นี่ก็ มาอีกแล้วเอาหนีบตัวสันด้วย
นี่ โอ้ย
น้ำก็แรงทุกคนแต่ว่าก็ยังพอได้ตัวโอ้ยใจสวยค่ะทุกคน โอเคค่ะ โอ้ยยุง ยุงก็เยอะ ว้าววันนี้สวยมากเลยสัน
ตัวใหญ่
น้ำก็แรงทุกคนสู้ก็สู้นะ โห ใหญ่มาก
ขวดก็ขวด
ใหญ่มากทุกคน โหสันไซส์นี้ประมาณ
โอ้ย3 ขีดนุ่นเข้าไปในปาก
เอ้า กูได้กูรูด
เอาหลุดเหรอ
งมต่อครับ
โอเค ว้าวทุกคน ตอนนี้คือได้กันรัวๆนะตอนนี้ โห
ที่มันเหนื่อยเพราะว่าต้องดำลงไปประมาณ4 เมตร 5 เมตรแล้วก็ว่ายขึ้นมา
อ๋อ
เหนื่อยมันเป็น
แล้วน้ำแรงด้วย
ผา
โอเค ตอนนี้คือแบบ ทุกคนเดี๋ยวจะหาว่างมตัวนั้นตัวนี้มาใส่ตัวนั้นตัวนี้นี่นะคะทุกคนที่ได้นะคะนี่
เพิ่งเริ่มนะครับ
อันนี้คือเพิ่งเริ่มนะคะ โอเค พักก่อน มีฟองนะทุกคน มานี่เหรอเนี่ย ว้าวตัวใหญ่มาก
ที่เหนื่อยเพราะว่าเราต้องงมจากผาขึ้นมา
น้ำแรง
โอ้ย น้ำแรงมากเลยครับท่านผู้ชม
ตรงนี้มันลึกกว่าตรงนู้นใช่ไหม
ลึกมันเป็น10 กว่าเมตรได้แต่ผมงมแค่ประมาณ
เป็นผาลงไปเหรอ
5-6 เมตร 7 เมตร
โอเค
มันต้องงมผาลงไปแล้วเจอรูช็อกเกอร์แล้วก็ล้วงเข้าไปแล้วก็พุ่งขึ้นมา ผมต่อ
โอเค ตอนนี้ทุกคนลองงมจาก นู่นนะกอนั้นนะ อ๋อนู่นก่อนหน้านี้อีกเลยกอดำนี้ไปอ่ะ มันไม่โฟกัส ตรงนู้นเลยค่ะทุกคนหลังตรงนั้นนะหลังพุ่มไม้ใหญ่ๆก็ได้มาถึงตรงนี้แล้วค่ะทุกคนมาเรื่อยๆ ตอนนี้ประมาณ4 โลกับ5 โลนะคะทุกคนถึง5 โลแล้วว่าเป็นไปได้ ครึ่งถังนะคะ ทางอีกยาวไกลค่ะทุกคน ไม่ถึงครึ่งทางเลยอะ ฝนจะตกตอนนี้บอกให้ ฝนลินๆมาแล้วค่ะตอนนี้ แล้วนี้มาไกลด้วยค่ะทุกคน มาไกลด้วยค่ะทุกคนอ้าวได้อีกแล้วค่ะ อุ้ยแล้วค่ะ อุ้ยเกือบหลุด <laughs> เกือบหลุด
ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกมาแล้ว เรางมยังไม่ถึงครึ่งทางเลยมั้ง
ยังไม่ถึงเลยเนี่ย
ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ งมมาประมาณ3 ชั่วโมงหน่อยๆแล้วนะครับ ประมาณ 4 กิโลเมตร เหลือประมาณ 6-7 กิโลเมตรนะครับขอดูกุ้งหมด
โหหก โอ้โหเยอะ
6-7 โล
เดี๋ยวไว้ไปสรุปผลที่บ้านดีกว่า
เดี๋ยววันนี้ไปสรุปผลที่บ้านนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ฝนตกหนักๆเนี่ย กุ้งมันจะขาดออกซิเจนมันจะขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็บางตัวอาจจะขึ้นมาผสมพันธุ์แล้วก็ลอกคราบนะครับทำให้กุ้งชุ่มมากวันนี้เรางมตั้งแต่โหพูดง่ายๆว่าผมงมตั้งแต่สะพานปทุม2เนี่ยไล่ลงมานะครับ แต่ผม คอยดูวันว่าวันเนี้ยกลับไปเนี่ยมันจะได้สักกี่ตัวละกี่โลนะครับคงไม่นับหรอกคงแบบเห็นนะเพราะตอนเนี้ย
ไม่นับ
จะงมแบบผ่ากลางสายฝนไปเลยนะครับเพราะตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว
เราต้องรีบทำเวลาแล้วอาจจะเจอกันในอีกทีตอนอยู่บ้านเลยเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันฝนแล้วนี้มาไกลด้วย
ใช่ครับ ไกลด้วยขับเรือไปก็กลับก็ชั่วโมงกว่า
วันนี้มาไกล ไปกลับ2 ชั่วโมง
ใช่ งานเสียเวลาครับขอพักก่อนครับ เอาครับเป็นไงครับวันนี้นะครับผมตีไปประมาณ10 โลหน่อยๆนะครับวันนี้งมไกลมากนะครับเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ10 กว่ากิโลเมตรนะครับ นี่เป็นเวลาเกือบจะ ตี 5กว่าๆนะครับท่านผู้ชมเอ้ย และกี่ชั่วโมงครับผมอยู่ในน้ำนะครับดูคลิปให้จบก่อนแล้วค่อยบอกว่าเฮ้ยมิสเตอร์สันนี่สุดยอดไม่ใช่แบบเฮ้ยปุ๊บเห็นจับเอาจับเอาปุ๊บโหมาคอมเมนต์บอกเฮ้ยจับอย่างนี้ได้เหรอผมก็บอกอยู่ว่าผมงมกี่ชั่วโมงใช่
ตอนนี้ ดูมือด้วยดูมือกับหน้าด้วยซีดแล้วตอนเนี้ย
ซิดยิ่งกว่าซิดอีกนี่ไป ไป นี่ ผลงานวันนี้พ่อฉายหน่อย โอ้โหเป็นไงครับขออนุญาตถ่ายรูปก่อน เอาครับพี่ๆนะทุกท่านใครที่เป็น FC ผมนะครับพิมพ์มาหน่อยว่าเป็น FC จากที่ไหนนะครับแล้วผมว่าสุดยอดไหม <laughs> ตอนแรกเราเลยพิมพ์ FC มาหน่อยนะครับผมอยากรู้ว่าพี่ๆนาๆทุกท่านเนี่ยมีใครเป็น FC จังหวัดไหนบ้างคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับวันนี้นะครับขอตัวเอากุ้งไปเก็บก่อนแล้วขอตัวนอนก่อนนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
ตี 5 เกือบ6 โมงไม่ไหวแล้วครับอย่าลืมนะครับดูคลิปน้องให้จบก่อนนะครับพอเห็นคลิปน้องจับเอาจับเอาเนี่ยโอ้โหบอกว่าเก่งจังทำไมผมงมไม่ได้
ไปไป ไป เร็ว
ผมงมกี่ชั่วโมงนะครับผมไม่ได้งมแป๊บเดียวนะครับผมตัดคลิปให้มันสั้นที่สุดถ่ายคลิปประมาณ
เดี๋ยวกุ้งตาย
7-8 ชั่วโมงคุณจะดูแบบยาวๆล่ะงม 200-300 เมตรไม่มีตัวก็ได้
เดี๋ยวกุ้งตายไปเร็ว
ไปปล่อยก่อนนะครับท่านผู้ชมหิวข้าวมากเลยไปพี่บอล
เดี๋ยวกุ้งตาย
เดี๋ยวกุ้งตายครับ